เสียงป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กอะไรก็ไม่รู้ นั่งน่าสงสารมากเลย เดี๋ยวหลวงพี่ ก็หนีแล้วจ๋อ <laughs> จะหนีจ๋อไปเที่ยวแล้วฮะ ไปเต้นรถแห่แล้วฮะ อยู่นู่นเขารถแห่3 อนะฮะ หลวงพี่หอยครับ มื้อเช้า กับกลางวันใครเอามาให้โอ้เยอะครับ เยอะเลยละฮะ ถามพี่กฤษณาดูฮะ เยอะมาก เจ้ารับแขกไม่หวาดไม่ไหวฮะวันนี้ อะไรอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายบรรยายไม่หมดฮะ จ๋ออร่อยไหมอร่อยครับเนี่ยนั่งพิงเนี่ยอร่อยสุดแล้วฮะอุ้ยเดินเอาเดินรอบเอาเดินรอบกล้องมาอีกอุ้ยรู้จักอะไรเนี่ย เดินรอบกล้องมานั่งฝั่งนู้นก็กลายเป็นจ๋อตัวใหม่ฮะ ยิ้มให้ผมเฉยเลย อะไรวะ อะไรยังไงมันเป็นยังไงพูดให้ฟังสิ นั่งอยู่นี่ยังดีๆอยู่เลยพอนั่งไปฝั่งนู้น จะงับกันเลย เดี๋ยวให้ FC ดูเห็นท่านี้จังเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ท่านประธาน อย่าเล่นกับข้าเลย ไปนั่งฝั่งนู้นก็เป็นคนใหม่นะฮะคือเราคือเราอยู่คนละฝั่งแล้วเราไม่รู้จักกันอะไรประมาณนี้กลับมาทำไมอ่ะ ฮะ กลับมาทำไม จะลืมจะไปหมดแล้วกลับมาทำไม อะไรล่ะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาจับมาอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องมาจับมาบายฉันเลย เมื่อกี้ยิ้มให้ฉันอยู่เลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย อะไร มันเป็นยังไงพูดดิ <laughs> ไปอยู่ฝั่งนู้นยิ้มให้ผมนะฮะ จะกลับมาฝั่งนี้มาเกาะขาคืออะไรอ่ะ เป็นยังไง นี่ เอาสิเอากับเขาสิ เขากลัวใครที่ไหนล่ะ จะได้กินมะละกอหวานๆมีผลไม้เพียบเลยอร่อยไหมอร่อยครับ เนี่ยสบงฉันเนี่ย เธออุตส่าห์ว่าจะเดินทางพรุ่งนี้นั่นเนี่ยจะไม่ให้ฉันซักสบงอีกแล้วเหรอ โอ้โหจ๋อจ๋อ ถุย เช็ดปากอันนี้คือเช็ดปากนะฮะ เดี๋ยวคางเกยเช็ดปากนี่ มังคุดไม่กินนี่จ๋อ มังคุดละ3 ลูกฮะอันนี้ก็กินไปได้นิดนึง สงสัยจะอิ่มแล้ว บ้านจ๋อนะฮะ อืม อืม อุ้ยลูกใครวะ <laughs> พี่กฤษณาสวยมากครับวันนี้โอ้โหเต้นเต็มที่อ่ะ <laughs> ยิ่งเห็นกล้องยิ่งเต้นใหญ่ฮะ <laughs> อืม ลูกใครเหล่าเต้าวะ ของกินจ๋อเยอะ FC มาเยอะครับวันนี้ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะครับ อาจจะได้ไลฟ์ตอนที่ทำวัดเช้านะครับ แต่ตอน สายๆไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่า น่าจะมาหาจ๋อแป๊บนึงครับก่อนไปนะฮะ ฟ้าเอ้ย ฝนเอ้ย มาตกผีในฮอน <coughs> นี่ฮะ จะรอดให้เราไหมฮะ มันเป็นยังไง มานั่งเท้าเราเนี่ยคือยังไง พรุ่งนี้เราจะไป ขอนแก่นแล้วนะ ส่งค่ารถเราไหมนี่ ท่านประธาน ส่งค่ารถค่าไหม หมอคง ส่งค่ารถไหม ส่งค่ารถหน่อยเร็ว มา FC มาเยอะวันนี้เห็น FC มาเยอะเลย ส่งค่ารถหน่อยเร็ว ไปตั้งหลายวันเนี่ย นี่ <laughs> จอยจอ เสียอย่างนี้จอ